สวัสดีครับทุกคนครับ TT Unboxing มาเลยครับ เราเจอกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกานะครับ ที่ Thermaltake Thailand ครับ เรื่องราวที่ผมจะ Unbox จะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือการ์ดจอซีรีส์ใหม่ CPU รุ่นใหม่ เมนบอร์ดในมาตรฐานใหม่ๆที่ออกมานะครับ แน่นอนครับ Power Supply เองก็ต้องยกระดับรุ่นใหม่ที่จะสามารถรองรับกับเหล่าบรรดาฮาร์ดแวร์ที่กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ แล้วก็วันนี้ครับจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ พร้อมกับมาตรฐานใหม่ๆนะครับ นั่นก็คือตัว Toughpower GF3 1650 วัตต์ตัวนี้ครับ สำหรับตัว Toughpower GF3 1650 วัตต์เนี่ยหลายๆคนเห็นว่าโอ้โห 1,650 วัตต์เนี่ยมันใหญ่เกินไปไหม จะมีใครใช้ถึงหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าในยุคนี้เนี่ยนะฮะเท่าที่เห็นสเปคของการ์ดจอรุ่นใหม่ CPU รุ่นใหม่ๆทั้ง 2 ค่ายเนี่ยนะครับรวมๆกันเนี่ยต้องบอกว่าค่า TDP หรือค่าอัตราการกินไฟค่อนข้างสูง ยืนพื้นนะครับ ถ้าคุณเอาแบบ mid to high เนี่ยยืนพื้นจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 วัตต์เลยนะ ซึ่ง GF3 เนี่ยก็จะออกมาประมาณ 6 โมเดล ก็เริ่มที่ตัว 1,650 วัตต์ 1,350 วัตต์ 1,200 วัตต์ 1,000 วัตต์ 850 วัตต์ รวมไปถึง 750 วัตต์นะครับ มาพร้อมกับมาตรฐานใหม่ครับ นี่เลยครับ รองรับ PCI Gen 5 แล้วก็ ATX 3.0 ที่เป็นมาตรฐานใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตัว Smart Zero Fan นะครับ 100% จะเป็น Capacitor แล้วก็ 10 Year Warranty ก็เป็นไปตามมาตรฐาน ด้านหลังก็จะมีพวกรายละเอียดนะครับ บอกอยู่ครบเลยสเปคต่างๆ แล้วก็พวกสาย connector ต่างๆ มีให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวมาแกะกล่องดูเลยครับ ผมแกะกล่องออกมานะครับ ก็เอาอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทั้งหลายที่ใส่มาในกล่องเนี่ยออกมาวางบนโต๊ะเลยนะครับ ก็จะมี 3 ส่วนหลักๆ นั่นก็คือคู่มือการใช้งาน แล้วก็จะมีพวก part list warranty การรับประกันต่างๆ แล้วก็สายเส้นไหนจ่ายไฟกี่วัตต์ควรดูนะครับ เพราะว่ามาตรฐานใหม่เนี่ยต้องสังเกตดีๆ แล้วก็จะมีชุดสายต่างๆนะครับ รวมไปถึงตัว power ผมจะเริ่มที่ตัว power ก่อนครับ สำหรับตัว power นะครับดีไซน์ก็จะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น GF นะครับ ซึ่ง GF เนี่ยก็จะไม่มีไฟ RGB มาให้ ด้านหน้าจะมีพัดลม 1 ตัวพร้อมด้วยโลโก้ TT นะครับ ด้านข้างก็จะมี label รายละเอียดชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นว่า Toughpower GF3 1650 วัตต์นะครับ 80 พัทโกนะครับ แล้วก็จะมี label รายละเอียดต่างๆนะครับว่าตัวนี้เนี่ย 1,650 วัตต์เนี่ยนะครับเรื่องของการจ่ายไฟที่ช่องไหนจะอยู่ที่เท่าไหร่ ไฟที่บวก 3.3 โวลต์นะครับ 130 วัตต์ บวก 5 โวลต์ 130 วัตต์ก็จะเป็นช่องเดียวกัน บวก 12 โวลต์นะครับจะอยู่ที่ 1,650 วัตต์นะครับแล้วก็จะมีมาตรฐานต่างๆนะครับการรับประกัน 10 ปีนะครับ 80 พัทโก ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ขนาดจะค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่สวิตช์เปิดปิด แล้วก็สวิตช์เล็กครับ ที่จะมีคำว่า on off เนี่ยเขาจะมีเรื่องของ Smart Zero Fan นะครับ ถ้าคุณกด on ใช้งานโหลดไม่ถึง 30%เนี่ยพัดลมจะไม่หมุน อันนี้คุณไม่ต้องตกใจนะฮะ พอเกิน 30%ขึ้นไปเนี่ยพัดลมจะหมุนอัตโนมัติ แต่บางคนกังวลดูแล้วมันไม่สบายใจ อยากให้พัดลมหมุนตลอดเวลานะครับ คุณก็กด off เปิดเครื่องปุ๊บพัดลมหมุนทันที แล้วก็จะเป็นช่องสายไฟ AC จะสังเกตว่าช่องสาย AC เนี่ยนะฮะจะแตกต่างจาก power ลูกเล็กๆทั่วๆไป ด้วยความที่ตัวนี้เป็นลูกใหญ่ อัตราการจ่ายไฟค่อนข้างสูงนะครับ สาย AC ก็จะใหญ่นิดหนึ่งถัดมาตัวนี้เป็น fully modular ถอดสายออกได้หมดทุกเส้น ก็อยู่กันครบเลยครับ สายไฟเลี้ยง CPU นะครับ 24 pin PCIe นะครับรวมไปถึง PCIe 5.0 นะครับ 12 โวลต์ 2 พอร์ตครับ ซึ่งสายแต่ละเส้นเนี่ยจะจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 600 วัตต์ รวมๆกัน 2 พอร์ตนี่ 1,200 วัตต์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของสายกันครับ สายที่จะพูดถึงหรือเป็นไฮไลท์ของตัว power supply ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับมาตรฐาน ATX 3.0 PCIe 5.0 ก็คือเส้นนี้เลยครับ เขาเรียกว่าเป็น 12 บวก 4 pin โดยปกติแล้ว PCIe เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6 บวก 4 pin หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้คือเส้นเดียวเลย 12 บวก 4 pin จะเป็นสายที่มีความสามารถพิเศษคือสามารถจ่ายไฟได้แบบสูงๆเลยก็คืออยู่ที่เส้นละ 600 วัตต์นะครับ แต่ว่ามาตรฐานของ PCIe 5.0 นะครับ ก็จะมีประมาณ 300 วัตต์ 450 วัตต์ หรือ 600 วัตต์ ขึ้นอยู่กับว่าขนาดของ power supply ของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยให้มา 2 เส้นด้วย เพราะว่าการ์ดจอบางรุ่นที่เป็น 4,000 ซีรีส์เนี่ยทราบมาว่าบางรุ่นอาจจะต้องใช้ถึง 2 เส้นด้วยกัน คุณลองคิดดู 600 วัตต์กับ 600 วัตต์รวมกัน 2 เส้นนี่ 1,200 วัตต์นะ แต่จริงๆก็อาจจะไม่ถึงแหละ แต่ว่าอาจจะเกิน 600 วัตต์แน่ๆนะครับ อ่ะ ก็มีตัวนี้มาให้ แล้วก็มีพอร์ตที่เป็น PCIe 5.0 ใช้กับตัวนี้ให้ 2 พอร์ตนะครับ ส่วนอื่นๆ 24 pin สายไฟเลี้ยง CPU 8 pin Peripheral Molex ต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นสาย AC ครับที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ 1,650 วัตต์นะครับ ก็จะเป็นสาย AC ที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าปกติครับ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับตัว power supply ครับที่ชื่อรุ่นว่า TOUGHPOWER GF3 1650 วัตต์ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าสำหรับคนที่กำลังมองหาฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะคนที่รอคอยการมาของการ์ดจอที่เป็น 4,000 ซีรีส์ของทาง NVIDIA นะครับ รวมไปถึง CPU รุ่นใหม่ๆของทาง AMD ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ อย่าง AMD Ryzen 7000 Series รวมไปถึง Intel Gen 13 ครับ ต้องบอกว่าฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ มาพร้อมกับมาตรฐานใหม่ๆ แล้วก็อัตราการกินไฟหรือ TDP นะครับที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยหลาย ๆ รุ่นค่อนข้างที่จะกินไฟค่อนข้างสูงแลกมาด้วย performance ที่แบบจัดเต็มนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะประกอบเครื่องใหม่อัปเกรดใหม่ผมแนะนำเลยครับ คุณต้องมอง power supply รุ่นใหม่ ๆ ด้วย เพราะว่ายกระดับเรื่องของมาตรฐานขึ้นมา โดยเฉพาะเรื่องของ PCIe 5.0 ที่เป็นตัวกราฟิกการ์ดครับ ตัวนี้ฮะ 12 บวก 4 pin เนี่ยมาพร้อมกับสายที่จ่ายไฟแบบหนัก ๆ เลย สูงสุดถึง 600 วัตต์ครับนะฮะส่วนมาตรฐานอื่นๆครับก็เป็นไปตามมาตรฐานนะครับที่ Intel ก็กำหนดไว้นะครับอย่าง ATX 3.0 หรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เรื่องของการรับประกันครับตัวนี้ 10 ปีครับ 10 year warranty ครับณวันนี้ที่คลิป on แล้วเนี่ยคาดว่าน่าจะวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 12,990 บาทสำหรับ GF3 1,650 วัตต์ ที่สำคัญคือมี TT Pass ด้วยครับการรับประกันที่เป็นในประเทศไทยครับนะครับฟรีทั่วประเทศเลยนะครับแค่คุณลงทะเบียน Power Supply ของคุณมีปัญหาเสียเรามีตัวเคลมตัวสำรองใช้ระหว่างเคลมให้ครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ